ยินดีต้อนรับสู่ The Quiet Self พื้นที่ที่เราจะได้ฟังเสียงเบาๆ จากข้างในตัวเราเอง นี่คือ Typed for Joy ในโลกที่เราถูกสอนให้หาความสุขให้เจอ Typed for Joy อยากชวนคุณตั้งคำถามใหม่ว่า ความสุขของคุณอาจไม่เหมือนใครก็ได้ ที่นี่เราจะสำรวจตัวตน แต่ละแบบอย่างอ่อนโยน เพราะบางที ความสุขที่ยั่งยืนที่สุดไม่ได้มาจากการพยายามเหมือนคนอื่น แต่มาจากการกล้ายอมรับว่าเราแตกต่าง ลองนึกภาพว่า คุณสามารถออกแบบอนาคตได้ด้วยมือของคุณเอง ทำไม ESTJ ถึงรู้สึกพอใจเมื่อชีวิตอยู่ในระบบระเบียบ ESTJ คือผู้จัดการชีวิตตัวจริง ที่ชอบการควบคุมและประสิทธิภาพ ความสุขของคนแบบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือการออกแบบอย่างมีเป้าหมาย ESTJ ความสุขของนักจัดระบบที่เรียนรู้จะหยุดพัก คุณเคยรู้สึกไหมว่า เมื่อสิ่งรอบตัวเรียบร้อย คุณถึงจะรู้สึกว่าชีวิตดีพอ ESTJ มักเป็นผู้จัดการชีวิตที่ทรงพลัง ทั้งวางแผน ทำงานเป็นระบบ และจัดการทุกอย่างได้ แม้ในภาวะวิกฤต คนอื่นอาจยังงง แต่คุณลงมือแล้ว ทุกอย่างดูไปต่อได้ เพราะคุณไม่รอให้ปัญหาแก้ตัวเอง แต่ในวันที่เงียบ เมื่อไม่มีงาน เมื่อไม่มีเป้าหมายตรงหน้า คุณเคยรู้สึกไหมว่า แล้วฉันล่ะ ฉันยังมีคุณค่าอยู่ไหม ถ้าฉันไม่ได้ทำอะไรเลย EP นี้อยากชวน ESTJ ทุกคนค่อยๆ วางโครงสร้างลงสักพัก แล้วถามเบาๆ กับหัวใจว่า วันนี้ฉันโอเคไหม ถ้ายังไม่ได้บรรลุอะไรเลย เพราะบางที ความสุขของคุณอาจไม่ใช่การไปให้ไกลที่สุด แต่อยู่ที่การหยุดอย่างรู้คุณค่า โดยไม่ต้องมี productivity เป็นเครื่องพิสูจน์ ESTJ มีฟังก์ชันหลักคือ TE Extroverted Thinking ที่ทำให้พวกเขาเป็นนักจัดการธรรมชาติ มองเห็นโครงสร้าง วางระบบ และลงมือทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาเชื่อในการทำให้สำเร็จมากกว่า รู้สึกให้เข้าใจ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้โลกขับเคลื่อนได้จริง จับคู่กับฟังก์ชันรอง SI Introverted Sensing ESTJ จึงมีแนวโน้มที่จะใช้ประสบการณ์เดิมๆ ที่ได้ผล เพื่อนำมาสร้างความมั่นคงในปัจจุบัน พวกเขาคือคนที่คนอื่นวางใจได้ ทั้งในงาน ในครอบครัว ในวิกฤต และในเป้าหมาย แต่เบื้องหลังความเข้มแข็งนั้น ESTJ หลายคนอาจไม่ค่อยกล้าถามตัวเองว่า ฉันโอเคอยู่ไหม เพราะพวกเขาอาจกลัวว่า ถ้าหยุดทุกอย่างจะหยุดตาม หรือที่เลวร้ายกว่านั้น พวกเขาจะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร หากไม่ได้ทำอะไร แรงผลักลึกๆในใจที่พบได้บ่อย คือความกลัวที่จะดูไร้ประโยชน์ หรือไม่จำเป็น Cognitive conflict เกิดขึ้นระหว่าง TE ทำได้ equals มีคุณค่า และ FI ความรู้สึกภายในที่ไม่เคยถูกพูดออกมา EP นี้อยากบอกว่า การหยุดไม่ใช่การล้ม และคุณไม่จำเป็นต้องเต็มตาราง เพื่อจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่า บางที ความสุขของคุณไม่ได้อยู่ในเป้าหมายต่อไป แต่ซ่อนอยู่ในช่องว่างเล็กๆ ระหว่างความสำเร็จที่คุณยังไม่เคยยอมให้ตัวเองหยุดมองเลย พีชคือ ESTJ ที่ใครๆเรียกว่าผู้จัดการชีวิตขั้นเทพ เธอเป็นหัวหน้าทีมที่ทุกคนวางใจ แม่ที่บริหารทั้งบ้าน และงานได้อย่างลงตัว และเป็นคนที่ดูจะเอาอยู่ทุกสถานการณ์ แต่วันหนึ่ง ในการประชุมที่เธอจัดเป็นประจำ เธอลืมเปิดไฟล์งานที่เตรียมไว้ สิ่งเล็กๆ นี้ทำให้เธอรู้สึกสับสนมาก ผิดปกติ ฉันกำลังหลุดมือหรือเปล่า นี่ฉันไม่เก่งเหมือนเดิมแล้วใช่ไหม เธอเล่าเหตุการณ์นี้ให้เพื่อนสนิทฟัง แล้วเพื่อนแค่ตอบว่า หรือจริงๆ แล้ว เธอไม่ต้องเก่งทุกวันก็ได้ พีชนิ่งไป แล้วเริ่มกลับมาทบทวน เธอพบว่าในแต่ละวันแม้ร่างกายจะพัก แต่ใจของเธอวิ่งตลอดด้วยคำว่า ต้องจัดการให้เรียบร้อย วันนั้นพีชลองนั่งเฉยๆ10 นาที โดยไม่หยิบมือถือ ไม่คิดแผน และเธอเขียนไว้ในสมุดว่า ฉันยังมีค่า แม้ไม่ได้แก้ปัญหาให้ใคร วันนี้พีชยังจัดการเก่งเหมือนเดิม แต่เธอเว้นช่วงในปฏิทินไว้สำหรับเวลาของหัวใจ เวลาที่ไม่ต้อง productive แต่กลับให้พลังมากกว่าทุกอย่างที่เธอเคยจัดการมา คุณเคยสงสัยไหมว่า ถ้าวันหนึ่งคุณไม่ได้ทำอะไรเลย คุณยังมีค่าอยู่ไหม ESTJ มักใช้การลงมือทำเป็นภาษาของคุณค่า และเมื่อไม่ได้ทำก็มักรู้สึกว่าตัวเองไม่พอ แต่ความสุขของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำให้โลกเห็น แต่มันเริ่มต้นจากการที่คุณยอมเห็นหัวใจตัวเอง ในวันที่ยังไม่มีอะไรสำเร็จ คุณไม่ต้องลดพลัง คุณไม่ต้องเลิกจัดการ แต่คุณอาจลองเว้นที่ว่างเล็ก ๆ ให้กับสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในแผน บางทีความสุขที่ยั่งยืนของคุณไม่ใช่เป้าหมายใหม่ แต่คือความกล้าที่จะอยู่กับสิ่งที่ยังไม่เสร็จ โดยไม่รู้สึกผิด และเมื่อคุณให้พื้นที่กับตัวเองมากพอ คุณจะพบว่า หัวใจของคุณไม่ได้ต้องการคำชม มันแค่ต้องการการยอมให้ได้พัก วันนี้อยากชวน ESTJ ทุกคนลองปล่อยให้สิ่งหนึ่งยังไม่เสร็จ โดยไม่รู้สึกผิด อาจเป็นเมลที่ยังไม่ได้ตอบ ของที่ยังไม่จัด หรือแม้แต่ความรู้สึกที่ยังไม่เรียบร้อย แล้วถามตัวเองว่า ฉันยังเป็นฉันอยู่ไหม ถ้าฉันไม่จัดการสิ่งนี้ตอนนี้ ถ้าคำตอบคือ ใช่ คุณเพิ่งให้พื้นที่สำคัญกับหัวใจตัวเองแล้ว และถ้ายังรู้สึกไม่มั่นใจ ขอให้คุณเขียนไว้สั้นๆ การหยุดไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือความเข้าใจ เพราะชีวิตไม่ใช่ระบบที่ต้องปรับปรุงตลอดเวลา มันคือการเติบโต ในจังหวะที่ใจเบาพอจะเดินต่อไปได้จริง